พรสวรรค์เก่งให้ตายยังไงก็แพ้พรแสวง พรสวรรค์เก่งให้ตายยังไงก็แพ้พรแสวงครับ เพราะว่าพรแสวงเนี่ยมันคือความมุ่งมั่น มันคือความตั้งใจ มันคือความมีวินัยไม่หยุดไม่หย่อนในการฝึกฝนในการเรียนรู้ ยกตัวอย่างง่ายๆโรนัลโดครับ เขาอาจจะมีพรสวรรค์นะครับ แต่เขาก็มีวินัยอย่างเยี่ยมยอดเลยในการฝึกฝนในการปฏิบัติ ในการดำรงตนในการทานอาหาร ในการฝึกซ้อมอย่างหนัก หนักกว่าเพื่อนๆ เวลาอยู่ในสนามนะครับเขาซ้อมพร้อมกับเพื่อนเวลานั้น หลังจากนั้นเขาซ้อมหลังจากคนอื่นไปพักผ่อนอีก ไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงทุกวัน เหมือนกันกับเดวิดเบคแฮมเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจที่คนระดับนี้มีความสำเร็จระดับโอ้โหยาวนาน แล้วก็สร้างผลลัพธ์สร้างผลตอบแทนได้มากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นพรสวรรค์ใด ๆ ก็แล้วแต่ใครคิดว่าตัวเองมีพรสวรรค์แล้ว นั่งตีฉิมนั่งสบายใจโอ้โหไม่มีใครสู้เราได้ อันนี้ไม่จริงเลยครับ พรสวรรค์ทั้งหมด แพ้พรแสวง แพ้ความมุ่งมั่น แพ้ความตั้งใจ แพ้ความมุมานะพยายาม กัดไม่ปล่อยทำทำทำจนประสบความสำเร็จ นี่คือพรแสวงครับ